กกต.ในยุคปัจจุบันนี้นี่ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาย้อนดู อดีตกกต.นะครับที่เคยเนี่ยติดคุกมาแล้วนะครับนะ ในรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะฮะเป็นฉบับเก่านะครับนะ ย้อนไปเมื่อปี 49 นะครับนะในยุคของทักษิณชินวัตรเลยนะครับหลังจากที่ทักษิณเนี่ย ได้ ทำการยุบสภาแล้วครับนะฝ่ายค้านทั้ง3พรรคเนี่ยก็คือ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยแล้วก็พรรคมหาชนนะครับนะ ไม่ได้เข้าร่วมการเลือกตั้งนะครับนะในยุคของทักษิณนะครับปี 49 นะฮะ หลังจากเลือกตั้งไปนะครับนั้น นายถาวรเนี่ยเสนเนียมนะครับนะได้ทำการ ยื่นฟ้องกกต.นะครับที่ทำการเลือกตั้งในตอนนั้นนะครับ ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาครับว่ากกต.เนี่ย ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างร้ายแรงนะครับนะหลักฐานก็คือ ในคูหานะครับเดี๋ยวผมโชว์ภาพให้ดูนะฮะ ในคูหานะครับ ในคูหาเลือกตั้งนี่นะครับนะรูปทางซ้ายมือนะฮะ หันหน้านะครับผมหันหน้าเข้าไปทางด้านผนังหรือว่ากำแพงนั่นเองนะครับนะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็หันออกมาหันหลังออกมาให้กับผู้ที่มาเลือกตั้งลงคะแนนเนี่ย ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับทีนี้นะฮะ เมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันก็คนละอย่างกันนะครับนะในเมื่อมีการหันหน้าเข้าไปเนี่ยซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องหันหน้าออกมาถูกต้องไหมฮะ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการทำผิด ต่อกฎการเลือกตั้งนะครับนะผิดนะครับนะถือว่า เป็นการทำแบบไม่ลับนะครับเป็นการเลือกตั้งแบบไม่ลับนะครับคูหานะครับหันหน้าเข้ากำแพงนะฮะ ทำให้การลงคะแนนเนี่ยไม่เป็นการลับนะครับนะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับนะ แล้วก็ยังมีอีกข้อนึงนะครับก็คือมีการติดหมายเลขผู้สมัครนะครับ ติดหมายเลขผู้สมัคร281เขตที่ผนังด้านหน้าด้วยนะครับนะ เหมือนกับว่าเหมือนกับการโปรโมทชื่อผู้สมัครนะครับ ตรงที่ผนังด้านหน้านะฮะ เหมือนกับการโปรโมทเพราะว่าตอนนั้นน่ะผู้ที่ลงสมัครหรือก็คือมีแค่เขตนั้นคือมีแค่ไทยรักไทยเพียงเจ้าเดียวนะครับ ที่ลงสมัครเลือกตั้งนะครับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะในเขตนั้นครับ พอมีการฟ้องร้องนะครับกกต.เนี่ยก็อ้างว่านะครับทำแบบนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับนะ เพื่ออำนวยความสะดวกเท่านั้นเองนะฮะ ศาลพิพากษาว่านะครับ วันที่ 25 กรกฎาคม 49 เนี่ยนะครับนะ ถือว่าผิดจริงนะครับนะผิดจริงทุจริตในการเลือกตั้งนะครับนี่ฮะ สั่งจำคุก3คนนะครับตัดสินออกมาแล้ว3คนนะฮะติดคุกทั้งหมด4ปีนะครับถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเนี่ย10ปีเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าการเลือกตั้งในปีนั้นนะครับเป็นโมฆะทันทีเลยนะครับนะก็ได้เลือกตั้งใหม่นะครับนะในยุคของทักษิณนะครับผม อันนี้นี่แค่ เป็นแค่เพียง ในส่วนหนึ่งนะครับของเหตุผลที่ว่ากกต.ติดคุกนะ ยังมีอีกหลายปัจจัยนะอย่างเช่น ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยก็มีช่องที่สำหรับให้กา ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เห็นชอบกับการเลือกตั้งก็คือขอไม่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่กาเบอร์ ไม่เลือกสสท่านใดเลยเขาเรียกช่องอะไรนะนั่นแหละนะครับนะ ย้ายลงไปอยู่ด้านล่างนะครับผมด้านล่างของ ใบลงคะแนนนะฮะ ซึ่งกกต.ให้เหตุผลว่ามีสสท่านอื่นเนี่ยพรรคอื่นเนี่ยเขามาร้องเรียนว่า ไอ้ช่องตรงนี้ก็คือไม่ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไม่ขอลงความเห็นลงคะแนนเนี่ย มันไปตรงกับช่องของพรรคอื่นมันก็เลยทำให้ผู้ที่มาเลือกตั้งเนี่ยสับสน กกต.ก็เลยย้ายช่องเนี้ย ลงไปไว้ด้านล่างของกระดาษของใบลงคะแนนนะครับแค่นั้นก็คือเหตุผลสำหรับ การทำใบ ลงคะแนนเนี่ยผิดแล้วครับผมนะผิดถือว่าผิดนะครับนะ เห็นไหมครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันมากเลยฮะขนาดปัจจุบันนี้ทั้งเรื่องของ ที่เป็นดราม่าเนี่ยก็คือเรื่องของ QR code เนี่ยโอ้โหผิดเต็มๆหลักฐานก็เต็ม ไหนจะเรื่องของกล้องวงจรไหนจะเรื่องของการไม่ปิดหีบนะครับนะโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ เราก็ไม่สามารถกฎหมายก็ไม่สามารถที่ทำอะไรกกต.ได้นะครับผมนะศาล ฎีกาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรกกต.ได้หรือไม่นะครับจะมีนักกฎหมายคนไหนที่จะเข้าไปยื่นเรื่องฟ้องร้องเรื่องนี้ต่อหรือไม่นะครับนะ สรุปแล้วคือกกต.ยุคนี้ตอนนี้นะครับโอ้โหรอดนะฮะน่าจะรอดนะครับผมแต่ยังสรุปไม่ได้นะครับนะแต่ในอดีตเนี่ยปี 49 นะครับนะปี 49 รัฐธรรมนูญปี ฉบับปี 40 เนี่ยฮะเอาผิดกกต.ได้นะครับนะนี่คือเหตุผลว่าเราทำไมถึงต้องลงเห็นชอบ เพื่อเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะฮะเพราะว่าฉบับนี้เนี่ยไม่สามารถเอาผิด บุคคลพวกนี้ได้เลยนะครับนะ องค์กรอิสระพวกนี้เราสามารถเอาไม่สามารถที่จะลงรายชื่อล่ารายชื่อเพื่อ ขับไล่ออกจากตำแหน่งนะครับนะ ทำไม่ได้นะครับนะ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับฝากแชร์ต่อบอกต่อกันด้วยนะครับ